เทียบช็อตต่อช็อตบัวนลินทิพย์กับพัคมินยองเขาว่าหน้าเหมือนกันจริงดิ ใครๆเขาก็ว่านางเอกมาแรงบัวนลินทิพย์แห่งช่องสามนั้น ดูไปดูมาหน้าตาช่างคล้ายกับนางเอกสาวจากฝั่งเกาพัคมินยอง หรือเลขาคิมคนสวย จากซีรีส์เกาหลีสุดฮิต What's Wrong with Secretary Kim ราวฝาแฝดที่พลัดพรากจากกัน และก็คงเพราะหลายสายตามองเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้นี่แหละค่ะ แฟนๆชาวเน็ตเขาก็เลยขอจับมาเทียบกันให้ชัดๆไปเลย แบบช็อตต่อช็อต งานนี้เล่นเอาหลายคนถึงขั้นแยกไม่ออกเลยทีเดียว คนไหนบัว คนไหนพัคมินยองว่า ส่วนจะเหมือนแค่ไหนไปพิสูจน์กันแบบเต็มๆด้วยสายตาคุณได้เลย